ขอบคุณคนที่เดินจากคุณไป เพราะคนที่เดินจากคุณไป เขาได้ทำให้คุณได้เจอสิ่งที่ดีกว่าในวันนี้ ขอบคุณคนที่เดินจากคุณไป เพราะเขาได้ให้บทเรียนที่ทำให้คุณเป็นคนใหม่ในวันนี้ ขอบคุณคนที่เดินจากคุณไป เพราะเขาได้ทำให้คุณหันมาดูแลและรักตัวเองมากขึ้น ขอบคุณคนที่เดินจากคุณไป เพราะเขาทำให้คุณมีเวลาได้รักและอยู่กับตัวเองมากขึ้น ขอบคุณคนที่เดินจากคุณไป เพราะเขาทำให้คุณได้เจอรักครั้งใหม่ที่ดีมากขึ้น ขอบคุณคนที่เดินจากคุณไป เพราะเขาได้ให้ประสบการณ์ในชีวิตของคุณค่ะ และทำให้คุณได้มีวันนี้ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอค่ะ Things happen for a reason จงขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมา จงขอบคุณคนที่เดินจากคุณไป จงขอบคุณทุกๆความล้มเหลว และจงขอบคุณทุกๆประสบการณ์ที่เป็นครูให้คุณได้เก่ง จนถึงวันนี้ค่ะ ถ้าสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น อาจจะไม่มีคุณคนใหม่ในวันนี้